โดยปกติถ้าเราคุ้นเคยอยู่ประจำเนี่ยมาพูดมาคุยเนี่ยเขาจะมีตัวสังเกตอยู่นะโยมอาจารย์
เวลาพูดก็พูดที่ท่าน แต่ก็พูดด้วยสติ
มีมีสังเกตรู้ความรู้สึกของตัวเองอยู่
สังเกตสังเกตสังเกตไม่มี
สังเกตไม่มี
มีแต่สติเอาสติ ก็พูดคุยเป็นเรื่องเป็นราวอ่ะ บัญญัติทั้งนั้น
อ้าวก็รู้นี่ฮะว่าอะไรควรพูดอะไรไม่ควรพูด
จริง
นี่อันนี้เป็นตัวสังเกต
อันนั้นสติตหะอันนั้นสติตหะ
สตินะ อืม ตัวสังเกตต้องเป็นตัวที่อยู่กับปัจจุบันอารมณ์เลยเหรอที่โยมอาจารย์ว่าเนี่ย
ค่ะตัวสังเกตเป็นตัวรู้ว่า
รู้ตัวนั่นเหรอ
รู้ตัวรู้
รู้ตัว
รู้รู้ว่ารู้รู้อะไรก็แล้วแต่รู้หมด
อ๋อ
ตัวสังเกตแต่เวลาคุยมันจะมีสังเกตอะไรล่ะอย่างนี้ก็มีสติเท่านั้นเพราะงั้นคุยเนี่ยเป็นของแสลงถ้าเรายังไม่ถึงถึงจุดหมายปลายทาง
รู้ อ๋อ
ถ้าเราจบแล้วถึงจุดหมายปลายทางอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
อ่าอีกเรื่อง
สังเกตที่โยมอาจารย์ว่าเนี่ยจะหมายถึง เมื่อเขารู้ตัวแล้วเขาจะมีตัวสังเกตอยู่ด้วย รู้ตัวนามธรรมนั่นนะ
เขาไม่ได้มีเสมอหรอกค่ะ
ต้องงานปัจจุบันอารมณ์นี่เป็นไปได้ก่อน เจ้าตัวสังเกตเนี่ยจึงจะเรียกว่าตัวสังเกตใช่ไหมโยมอาจารย์ว่าเนี่ย
ก็งานปัจจุบันอารมณ์มันก็สะดวกสิคะถ้ามีตัวสังเกต
อ่าฮะ เดินก่อน คล้ายๆกับว่ารู้ตัวไปด้วย
รู้ตัวนี้ไม่ใช่หมายถึงตัวสังเกต
อ่า
รู้ตัวนี้มันสติสัมปชัญญะ
อ่า ก็สติสัมปชัญญะทำงานนะมันรู้ตัวไปด้วย ใช่ไหมล่ะฮะอ่า
ค่ะรู้แต่สังเกต
ก็สัง
มีก็ได้ไม่มีก็ได้ ค่ะ
ก็ถูกละตัวสังเกตนะเขาก็ทำงานของเขาเป็นระยะระยะไปด้วย บางช่วงตัวสัมปชัญญะรู้เหตุผลนั้นมันเลือนไปได้ มันมีแต่ปัจจุบัน พอสักระยะหนึ่งเอารู้ตัวกลับมาสัมปชัญญะกลับมา รู้รูปอะไรนามอะไร รูปอะไรเป็นทุกข์ นามอะไรกำลังเป็นไปอยู่ อย่างนี้สังเกตนะโยมอาจารย์นะ
สังเกตก็ได้นึกเอาก็ได้ จะไม่รู้ได้ซ้ำมันละเอียด นึกเอานึกถามเอ๊ะขณะนี้เรามีอะไรเป็นอารมณ์
อ่า
<laughs> อย่าประมาทนะฮะ
อ๋อนึก
อย่าคิดว่า เรารู้แล้วไม่แล้วง่ายหรอกค่ะไม่แล้วง่าย
เอ็นก่อน ก็ขึ้นอยู่กับว่าชำนาญในปัจจุบันอารมณ์ชำนาญในปรมัตถ์ไหม ชำนาญใน รูปนามไหม
ก็ต้องชำนาญนะคะท่าน
เอ็นก่อน
ทำสามสิบเจ็ดประการเนี่ยเขาทำงานแล้วพร้อมกันเสมอหรือเปล่า
อ่า อ่า
บางทีเขาก็ไม่มีบางทีเขาก็มี
อ่า
ขาดมั่งหายไปมั่ง
อ่า
ขาดก็หายไป ไอ้ตอนนี้เกินไม่ค่อยจะมีอ่ะมันคล่องขึ้นแล้ว
อ่า
มันมีแต่จะหายขึ้นต้นอะไร
สติปัฏฐานสี่
สติปัฏฐานสี่สมปัฏฐานสี่
อ่า
อิทธิบาทสี่
อ่า
อินทรีย์ห้าพละห้า
พละห้า
โพชฌงค์ มรรคมีองค์แปด
เอิ่นก่อน
อริยสัจสี่ ตัวสังเกตก็ไม่ใช่มีเสมอไป ตัวสังเกตมาจากไหน มาจากใส่ใจทุกก่อนจะเปลี่ยนอิริยาบถใหม่
อืม
ค่ะบางทีเราหน่อยหนึ่งเราก็เปลี่ยนไปแล้วมันคุ้นดิคุ้นเคย
เอิ่นก่อน
สังเกตไม่มี
สังเกตเกิดขึ้นมามันจะพอดีเลย
ไม่ใช่คนนี้เขาก็จะรู้เหตุผลของเขาตลอดทุกเรื่องทุกอย่าง
นะ อ๋อ เอิ่นก่อน เพราะโดยปกติเขาเอาแต่จะทิ้งเนี่ย
เขาก็ธรรมดาเพราะว่าเขายังไม่ รู้แจ้งแทงตลอดเขาก็ทิ้งง่าย
อืม เอิ่นก่อน
เพราะงั้นจึงต้องมี สมประทาน
อ๋อ
คอยมีไว้
อ๋อ
อย่าประมาท
เอิ่นก่อน
ให้สมประทานอะไรล่ะ สังวรประทาน
เออ
ปหานประทาน ภาวนาประทานอนุรักษณาประทาน
เอิ่นก่อน
ทำงานทั้งสี่อย่าง ต้องคอยมีไว้อย่าประมาท ถ้าเป็นพระอริยะแล้วนะแทงตลอดแล้วแจ้งอริยสัจแล้วอย่างนี้อีกเรื่องถ้ายังนะไม่ได้ หาย ไม่รู้หายไปไหน หายแล้วยังโมหาอีกยิ่งแล้วใหญ่เลยอ้าวถ้าไม่หาจะมีกลับมาเหรอ
อ๋อ
ไม่ใช่ ไม่ใช่บีขึ้นมาเพราะหาโอ้โห อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับนะคะท่านนะคะ
เอิ่นก่อน
เป็นเคล็ดลับ
ไม่ใช่มีขึ้นมาเพราะหา
ไม่ใช่บีขึ้นมาเพราะหา
เออ แต่มีขึ้นมาเพราะอยู่วิเวก แล้ว ไม่หา <laughs> เขาคุ้นเคยเขาก็มาของเขา
ไม่ค่ะเราอาศัยวิเวกเราอาศัยสำรวม
เดินพอ
อาศัยสังเกต
สังเกตก็ทำงานขึ้นมาเลย
เขาก็จะขึ้นมากับเพราะว่าอิริยาบถเก่าอิริยาบถใหม่
ปวดเมื่อย
อันเนี้ยเป็นเคล็ดลับ
เดินฟัง
ค่ะเข้าใจยากก็คุยให้ท่านมหาฟังไว้
พออยู่คนเดียวแล้วเนี่ย ร่างกายเราปวดเมื่อยผลัดเปลี่ยนอยู่เสมอๆเพราะมีสำรวมอยู่คนเดียวเนี่ยแหละเขาก็เลยรู้ทันขึ้นมาสังเกตรู้ ในขณะ มีทุกข์นะ
อยู่คนเดียวและสำรวมอยู่เสมอเสมอ
อยู่คนเดียวสำรวมอยู่
พอไหม
ก็มีสังเกตนะ นะสังเกตเป็นผู้ทำงาน
ถ้าท่านไม่หาม ไม่ถึงความจำเป็นที่ต้องเปลี่ยน
อืม ใส่ใจทุกข์นะ ใส่ใจทุกข์
สังเกตยาก
เดินฟัง
เวลาที่ท่านปฏิบัติ ท่านอาจารย์ท่านไปทุกเดือน ไปช่วยทีละนิดละนิด
อ้าว
อันนี้คุยกับท่านมหาเยอะเลยเกือบจะยังแต่ยังไม่ถึงวิธีมากเท่านั้น
ท่านอาจารย์แนบไปเยี่ยมโยมอาจารย์น่ะเหรอ
เดือนละครั้งท่านไปประชุมมา
อ่าฮะ
ประชุมที่คณะ มาริกวัน
อืม
ท่านก็จะไป ถึงที่ดิฉันอยู่พักหนึ่ง ท่านมหาลืมธุระแล้วมั้งธุระที่ท่านจะมาพบดิฉันยังไม่เห็นพูดเลย
เรื่องนี้แหละฮะเรื่องสนทนาธรรมนี่แหละ มันอยู่ในตัวเรื่อง คำพูดเรื่องน้องบอยเรื่องอะไรพวกนี้ไปด้วยฮะ
บอยเขาคงไม่ไปไหนหรอกค่ะ
เรื่องฟัง
คิดว่านะคะเพราะว่า ชวนไปสอนเขาไม่เอาไปอยู่บ้านเขาเฉยๆเขาก็อยู่ไม่ได้หรอก แม่เขาพ่อแม่เขาก็เต็มใจที่จะให้อยู่ที่นี่แล้วก็ตั้งอันนั้นให้เขาด้วย ให้เขามี มีรายได้
ที่นี่นะ
ของมูลนิธิค่ะ
เรื่องฟัง
ตั้งอันนี้ให้เขาด้วยบอกว่าจะใจให้เขาถ้าเวลาที่เขา
อ่า
ไม่ได้เข้ากับปัญฐาน
อืมอืม
ถ้าเข้าก็หยุดให้
เรื่องฟัง
ถ้าไม่เข้าเราก็ให้เขาไปทุกเดือนทุกเดือน ค่ะ เหมือนคนอื่นๆที่ต้องให้ ค่ะ
ยมอาจารย์นะ จะเป็นอาตมาก็ตามน้องบอยก็ตามเนี่ย ถ้าทำงานอยู่ที่นี่ต่อไปเนี่ย ไม่ทราบว่าจะมีความขัดแย้งอะไรกันไหม ต่อไปนะ
ไม่ทราบเหมือนกันเพราะดิฉันก็มันยังไม่มาถึงอ่ะ ดิฉันว่า ถ้าท่านมาหา เสมอต้นเสมอปลายบอยก็เหมือนกันไม่ทางออกนอกลู่นอกทางเสมอต้นเสมอปลาย
อืม
กรรมการเขาคงไม่เกี่ยวหรอก
อ๋อเอ็นป
ค่ะเขาเกี่ยวแต่เรื่อง ทรัพย์สมบัติของมูลนิธิแต่ก็คนเขาเกี่ยวไหมเกี่ยวบางอย่าง
อืม
อย่างเนี้ย ประธานเขาไม่ชอบให้เรียราย
อืม
แล้วคนในเนี้ยเกิดไปเรียราย
อืมอืม
เหมือนอย่างที่
อ่า
เขาเรียรายอ่ะ
อืม
อย่างนั้นไม่ได้
เออก่อนเออก่อน
เพราะว่าสำนักนี้ไม่เคยเรียรายเป็นสำนักมาขนาดนี้ หลายปียี่สิบสองปีที่อยู่ที่นี่ไม่เคยเรียราย
อืมอืม เออก่อน
อาจารย์ชัยวัฒน์เกียรติที่สุด เพราะมูลนิธิเนี่ยที่ไหนไหนเขาก็เรียรายเพราะงั้นมันถึงพังทุกแห่ง
อืม อืม
จะเอาเงินเยอะๆใช่ไหมเรียราย
เออก่อน
ของเราเอาพอใช้อะไม่ต้องเยอะมากเอาพอใช้พอใช้พอจ่ายไป
อ่า
คนที่เขามาทำบุญเนี่ยเขาจะถามว่าพระเยอะอย่างนี้เงินพอใช้ไหม
อืม
เราก็จะพูดได้ว่าก็ยังพออาศัยได้
เออก่อน
อ่าก็เพราะของเราไม่ค่อยขาดแคลน
อ่า
แม้กันนั้นเขาก็ยังช่วยเราอะ
อ่า
เพิ่มพิเศษอะไรต่ออะไรทำบุญเพิ่มอ่ะนะฮะเขาช่วยเองอ่ะ
อ่า
เราเห็น คนก็เยอะงานก็เยอะ
อืม
เขาก็เห็นเองเขาช่วยเองทำเองเขาทำเอง เราไม่ต้องมีอะไร
บางทีแง่มุมบางอย่างที่ใช้ศัพท์ภาษาพูดกับคนที่ปฏิบัติอยู่ในห้องกรรมฐานเนี่ย บางทีเขาใจแรงไปใช่ไหมล่ะ เราก็พยายามให้เขาเบาที่สุด บางทีก็คล้าย
พยายามให้เขาเบาพยายามยังไงล่ะใจของเขาอ่ะ
ๆก็ เขาดูแรงใช่ไหม ก็ให้เขาหยุด ให้เขาหยุดดูก่อน เพราะเขาแรงอะแรงจนนอนไม่หลับ เขาเร่งมากไป
บอกเวลานอนไม่ต้องดูไม่ต้องดูสำรวมเฉยๆ
ไม่ต้องดูสำรวมเฉยๆก็ยังดีใช่ไหม
หาย ไม่ต้องดูค่ะก็ก็ดีเองอ่ะก็มันก็หลับไปสิฮะ
อ่า อ่าทีนี้ นานหลายวันเข้าเป็นทั้งกลางวันกลางคืนเลยตอนนี้
แหม
เป็นใจแรง
อ้าวถ้าเขาไม่สังเกตของเขาเขาลดไม่ได้นะ
อ่า
เขาไม่ได้
จึงต้องให้ให้เขาอยู่ธรรมดาธรรมดา
ค่ะก็งั้นน่ะสิ
เท่านั้น ใช่ใช่
เขาไม่ต้องทำอะไร
ใช่ใช่เอามีจริงๆนะโยมอาจารย์มีจริงๆนะ
ค่ะ
แต่ทีนี้ เอ่อด้วยความที่ไม่ได้มาดูด้วยกับเรานะ
ค่ะ
ก็เลยว่าเราไปด้วย
ว่าไง
อ๋อทำไมให้เขาอยู่เฉยๆล่ะ
อ้าวก็เขายังไม่ทำไม่ถูกอ่ะเขาใจแรงอ่ะเราก็พูดได้สิ
อ๋อ อ๋อพูดได้นะ
เออทำไมจะพูดไม่ได้ เรื่องจริง
เท่าที่อาตมาพบมาตอนนี้รู้สึกว่าเป็นปัญหาเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน
อ๋อไม่มีปัญหา
เพราะเขาใจแรงจริงๆอะมาปฏิบัติเนี่ย
แล้วจะไปดูมันทำไมอ่ะใจแรงอ่ะมันก็ไม่สบายที่ปวดหมดเลยนะคนใจแรงอ่ะ
อืม ติด ใช่ใช่ใช่
ปวดไหล่ปวดหัวปวดคอเจ็บหน้าอกไปหมดเลย
อ่าฮะ
อืม เมื่อคนปฏิบัติเขาพูดว่าอาจารย์ท่านไม่ให้ดูค่ะท่านอยู่เฉยๆ ก็ต้องถามท่านว่าทำไมไม่ให้ดูท่านก็จะต้องบอกว่า
อืม
เขาดูแล้วเขาแรงมากเขาไม่สบาย
อืม
อ่า
อ่าฮะ
มันตรงมันเรื่องจริงอ่ะ
เอินปอน
จริงไหมล่ะคนเนี้ยคุณน่ะไม่สบายเพราะคุณทำกรรมฐาน
อ๋อ
ก็ไม่ต้องดูอยู่เฉยๆสำรวมอยู่เขาอยู่คนเดียวได้ก็เก่งแล้ว
ใช่
ให้ก็คุ้นเคย
อ่า
แต่ดูแล้วไปกดเนี้ย
อ่า
จับเนี้ยมันก็ไม่สบายอ่ะแล้วไม่สบายจะทำมันทำไมล่ะ
ใช่ใช่ อ่า
ท่านคะถ้ามันตรงไปตรงมามีเหตุมีผลน่ะเราไม่กลัวทั้งหมดไม่กลัว
อ่าฮะ
แต่ผิดจะถูกก็ไม่กลัวอ๋อถ้าเขาโกรธล่ะเราพูดตรงอ๋อขอโทษได้นะ อืมขอโทษขอโทษโกรธกันไม่ดีอ่ะ
อืม อ่า
โกรธกันไม่ดี คนมีธรรมะแล้วยังจะโกรธกันอีกเหรอ
อืม อ่า
<laughs> ไม่ถูกครับ
คุยกันอย่างนี้ก็สบายใจขึ้น
อันนี้นะ
เพราะบางครั้งอาตมาก็ขี้เกรงใจนะ
ถ้าท่านทำอะไรไม่ถูกต้องเรื่องพระวินัยอะว่าไม่ถูกนะ
เดินก่อน
อันนั้นก็ควร
อ่า
ถ้าเขาพูดเขาติเขาเตือน
อ่า
ก็ควรควรฟัง
ก็ก็ได้ฮะได้ตรงตรงนั้น
ควรแก้ไข
อ่า
ค่ะ
ได้
ดิฉันก็ยังพูดเลย
อ่า
พูดกับพระที่มา
อืม
บางองค์ท่านรุ่มร่ำ
อืม
ไม่เรียบร้อย
เดินก่อน
ดิฉันก็ติท่าน
อ่า
ไม่มีสมณะสารูป
อืม
ท่านดีขึ้นนะ
เดินก่อน
<laughs> ท่านไม่ได้โกรธท่านดีขึ้น ติเพื่อก่อท่านคะ
อ่า
จะได้ดูน่าดู
อืม
นะคะน่าดูสำรวมนุ่งห่มเป็นปริมณฑล
อ่า อ่า
อ่าก็น่าดู พระไม่น่าโกรธค่ะ
เดินก่อน
เพราะว่าจริงใจ อยากให้งาม
อืม
อยากให้มีสมณะสารูป เพราะพระ ไปทางไหนก็ เกี่ยวกับพระวินัยก็คือความเรียบร้อย
เดินก่อน
นุ่งห่มเป็นปริมณฑล วันจะเดินจะอะไรจะนั่งจะลุกเป็นเรียบร้อยนั่นแหละวินัย ที่ฉันยังไม่ค่อยรู้วินัยอ่ะ
อ่า
แต่เอาแต่เพียงหยาบๆแค่ด้วยพระ เปลี่ยนทั้งชุดก็ได้จีวร แต่จีวรท่านบอกยังดียังใหม่ เปลี่ยนก็เปลี่ยนให้ มูลนิธินี่ทำประโยชน์เพื่อพระพุทธศาสนา
อ่า
โดยตรง รักษาพระศาสนารักษาพระ